วันนี้อนงค์ ท่าข้ามค่ะ อยู่จังหวัดเชียงใหม่ อายุห้าสิบแปดปี เป็นนักศึกษาวิชชารามชั้นปีที่หนึ่งค่ะ เป็นจิตอาสาสวนแปดค่ะ จิตอาสาคบขุนค่ะ วันนี้จะมาขอส่งการบ้าน คือเมื่อวานค่ะ เมื่อวานนี้ที่เอารูปที่บ้านส่งที่น้ำท่วม แล้วก็ที่ที่ที่อยู่ที่อำเภอฝางนี่ก็มันมีน้ำท่วม พอดีก็เอารถมอเตอร์ไซค์ออกไปดู ดูน้ำท่วม ปรากฏว่ามันท่วมเยอะมาก แล้วก็จอดรถทิ้งไว้แล้วก็เดิน เดินไปดูที่น้ำท่วมค่ะ แล้วตรงที่ไปมีค่ะ มันจะมีจะมีผัก ผักตำลึงออกสวยมากเลย เห็นว่าเอ๊ะมันก็น่าจะเก็บได้ มันไม่ มันไม่มีปัญหา เพราะว่าเขาไม่ไม่ทานอยู่ละ มันสวยมากก็เลยเก็บมา เก็บมาแล้วก็เอามาแกง แกงใส่เห็ด แล้วก็ใส่ใส่บวบค่ะ แล้วเอามากิน กินมันก็อร่อยนะคะ มันก็ไม่มีอะไร กินไปเสร็จแล้วได้สักประมาณสักสองสามชั่วโมง รู้สึกมันอืดท้อง อืดท้องแน่นท้องเป็นอะไรไม่รู้กับท้องเนาะ ว่าเอ๊ะน่าจะ เหมือนกับว่าเราอยากจะถ่ายแต่มันก็ไม่ถ่ายค่ะ ก็ก็ปล่อยมันปล่อยมันเป็นยังไงช่างมันเถอะเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวรอถึงเวลาถ้าไม่ออกจริงๆแล้วเออเดี๋ยวค่อยไปดีท็อกก็ได้ คิดคิดกับตัวเองแบบนี้ รอไปจนที่มันแน่นท้องมันไม่เคยแน่นแบบนี้ค่ะมันแน่นแบบบอกไม่ถูก เดี๋ยวสักพักหนึ่งไอ้ที่แน่นๆเนี่ยมันเหมือนกับมันจะออกมาให้ได้ ก็เลยไปห้องน้ำปรากฏว่ามันมันไม่ใช่ท้องผูกกลับเป็นท้องเสียค่ะ ท้องเสีย เออ เป็นน้ำออกมาจุดจุดจุดเออ แล้วก็คิดว่ามันน่าจะเกิดจากอะไร เราก็ไม่ได้กินอะไร ก็กินกินเฉพาะอันนั้นเนาะก็ช่างมันเถอะไม่คิดอะไรเนาะอยู่ไปอยู่ไปครั้งที่หนึ่งเยอะเดี๋ยวมีครั้งที่สองอีกพอครั้งที่สองนี้รู้สึกเพลียละเป็นอะไร เออ เลยนึกขึ้นได้มีน้ำผงถ่านแช่ไว้ ก็เลยเอามากินค่ะ กินเสร็จแล้ว ก็ทำงานไป ก็ไม่คิดอะไร เดี๋ยวสักพักมันก็เป็นอีก มันมันค่ำแล้วนะคะ มันค่ำมันใกล้จะมืดแล้ว แล้วก็ช่างมันเถอะ แล้วก็กินข้าวตามปกติ กินข้าวก็ยังกินกินแกงอันนั้นเพิ่มไปอยู่นะคะ ไม่ไม่คิดว่ามันจะเป็นอันนี้ไง ก็กินไป กินนิดเดียว เพราะว่ากลัวเพลียไงคะ กินไปนิดเดียว แล้วพอตอนกลางคืนมันก็จะเป็นอีก ก็เลยไม่รู้จะทำยังไง ก็เลยไปที่สายด่วนค่ะ ไปถาม ถามว่า ถามผู้รู้ถ้าใครรู้ว่าอาการท้องเสียนี่ต้องแก้ยังไง ท่านก็ตอบมาว่า ให้ให้คนหนึ่งบอกว่าให้กินน้ำเกลือแร่ถ้ากินเกลือแร่เสร็จแล้วก็ให้พักผ่อนตอนเช้าตื่นขึ้นมาก็จะหาย และอีกคนหนึ่งก็บอกว่าให้ให้ให้กินน้ำมะพร้าว แต่กลางคืนนี่ไปหาน้ำมะพร้าวไม่ได้ค่ะพอดีลูกชายลูกชายทำงานที่แมคโคร บอกว่าลูกชายถ้าออกมาละมาซื้อน้ำมะพร้าวที่เซเว่นให้แม่หน่อย เขาก็ไปเขาก็โทรมาบอกว่าแม่น้ำ น้ำมะพร้าวไม่มี ก็เลยบอกให้ลูกว่าเอาน้ำเกลือแร่ก็ได้ ลูกชายก็ซื้อน้ำเกลือแร่มา ก็คิดไปคิดมาเอ๊ะมันก็ไม่ได้ได้ถ่ายบ่อยแล้วนะ ลอง ลองทานแบบว่าไม่ต้องทานแล้วก็ ทานน้ำเปล่านะคะทานน้ำเปล่าเสร็จแล้วก็ไปนอน นอน ทั้งคืนมันก็ไม่ไม่ลุกขึ้นมาถ่ายอีก ตื่นเช้าขึ้นมา เสร็จแล้วมันก็หายไป ก็ คิดว่าต้องมาส่งการบ้านเรื่องทุกข์หายฉับพลันตอนนี้ก็หายเป็นปกติแล้วค่ะ ค่ะขอส่งการบ้านแค่นี้ค่ะสาธุค่ะ
ค่ะอนุโมทนาค่ะอาอนงอันได้ดีท้องไหมคะ
ก็ดีท็อกอยู่ค่ะตอนที่ที่มันครั้งแรกนั่นนะที่ที่มันท้องเสีย พอท้องเสียออกมาเสร็จแล้วอ่ะดีท็อกเลยค่ะดีท็อกเสร็จ มันก็ลงไปแล้ว ดีท็อกเสร็จสักประมาณสักชั่วโมงกว่าแล้วมันก็ออกมาอีกก็ปล่อยมันออกมา ค่ะ แล้วว่าว่าถ้าถ้ามันเป็นเยอะๆก็จะดีท็อกเพิ่มแต่มันก็ไม่ไม่ไม่เป็นเยอะแล้วค่ะก็เลย ดีท็อกครั้งเดียวค่ะ
ค่ะ ค่ะเพราะวิธีหนึ่งนะคะเรื่องของการสวนล้างลำไส้ใหญ่เนี่ยช่วยทั้งอาอาการท้องผูก ที่จะพา กากอาหารออกมานะคะแล้วก็ท้องเสียเนี่ย พบจากประสบการณ์นะคะจากประสบการณ์ตัวเองด้วยรู้สึกช่วยได้ทุกครั้งเลย ถ้ามีอาการท้องเสียเนี่ยเราสวนล้างลำไส้ใหญ่เพิ่ม ก็จะทำให้เหมือนกับเขาเอาพิษออกมาได้เร็วขึ้นแล้วก็อาการของการถ่าย มันก็จะเว้นระยะไปหรือไม่ก็หยุดเลยส่วนใหญ่ถ้าถ้าทำแล้วจะหยุดเลยนะคะก็เลยถามว่าได้ทำสวนล้างลำไส้ใหญ่ไหม
ได้ทำก็
ก็เป็นข้อมูลนะคะก็ก็อาจจะแต่ละท่านตามเหตุการณ์ด้วย ว่าเราจะ ในในอาการที่เพราะว่าเหตุมันก็อาจจะแตกต่างกัน นะคะ แต่ในครั้งนี้ก็ถือว่าแก้ปัญหาไปได้ด้วยดี
ค่ะ
นะคะ
เพราะว่าน้ำเกลือแร่ที่ลูกชายซื้อมาแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้กินค่ะ
ค่ะ
แต่ถ้าถ้าเป็น
เป็นน้ำมะพร้าวได้ทานไหมคะ
น้ำมะพร้าวมะพร้าวกลางคืนมันไม่มีขายค่ะก็เลยไม่ได้กิน
อ๋อไม่ได้ไม่ได้ทานค่ะ ตรงเรื่องของของน้ำอ่ะ น้ำที่อยู่ในกลุ่มของน้ำเกลือแร่ หรือว่าน้ำที่เราจะไปทดแทนเราตั้งใจจะให้เขาไปทดแทนพวกเกลือแร่ที่ ออกมาจากการขับถ่ายใช่ไหมคะ การถ่ายเยอะเสียน้ำไปเยอะก็จะมีโอกาสเสียเกลือแร่ไปได้ เราจะปรุงเองเอ่อถ้าตาม ถ้าตาม การปรับสมดุลของพวกเรามันก็จะได้ทั้งทั้งที่ จาก หมายถึงว่าจากอาหารก็ได้แล้วก็จากการปรุงเองก็ได้นะคะน้ำเกลือแร่ อยู่ที่ ตอนเป็น ที่เราได้ได้แนะนำกับ พี่น้องที่เป็นผู้ป่วยนะคะในการเตรียมเองก็จะเป็นการ เตรียมน้ำมาเอาน้ำต้มสุกก็ได้ใส่ขวด ขวดนึงมันก็จะประมาณเจ็ดร้อยห้าสิบซีซีเนี่ยแล้วก็ใส่ ใส่เกลือหนึ่งช้อนชาน้ำตาลหนึ่งช้อนชาอย่างเงี้ยก็จะเป็นเป็นเกลือแร่ที่พี่น้องอ่ะสามารถเอาไม่ใช่น้ำตาลจะมากกว่านั้นส่วนใหญ่เขาก็จะบอกว่าแนะนำให้ใส่ประมาณหนึ่งหนึ่งช้อนโต๊ะอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เกลือหนึ่งช้อนชามันก็จะได้เป็นน้ำเกลือแร่หนึ่งขวดมาแล้วเราก็ ดื่มเข้าไปทดแทนอันนี้คือข้อแนะนำถ้ากรณีที่ไปหาซื้อไม่ได้แต่ว่าพอมาเรียนรู้แพทย์วิถีธรรมเราน้ำผลไม้นี่ก็ช่วยได้นะคะ น้ำผลไม้เขาก็มีเกลือแร่เหมือนกัน ทีนี้เขาก็มีมีฤทธิ์เย็นของเขาด้วยบางทีอาจจะใช้วิธีปั่นน้ำผลไม้น่ะทานนะคะเช่นสับปะรดอย่างเงี้ย เขาก็จะแล้วก็ใส่เกลือเข้าไปใส่เกลือเข้าไปด้วยนิดหน่อยมันก็จะช่วยช่วยให้เรามีพลังสดชื่นคือร่างกายเราก็จะดึงไปใช้ ดึงไปใช้ได้แม้แต่น้ำสมุนไพร น้ำสมุนไพรที่เรามีอยู่อะค่ะเราก็สามารถใช้น้ำสมุนไพรได้นะคะเพราะในนั้นก็มีเกลือแร่เหมือนกัน แต่เพียงแค่เราไม่ค่อยได้ ปรุงน้ำสมุนไพรโดยการใส่ใส่เกลือนะคะ ที่จริงเกลือน่ะเขามีแร่ธาตุไงคะ ที่ทำไมถึงได้มีเรียกว่าน้ำเกลือแร่นะ ก็คือมีเกลือมีมีธาตุที่เราเรียกว่าเกลือแร่เราก็พูดคำคำทับศัพท์นั้นด้วยว่าเกลือแร่ก็คือแร่ธาตุต่างๆที่เป็นกลุ่มของธาตุที่เป็นชื่อ เช่นโซเดียม โพแทสเซียมแมกนีเซียมอะไรแบบนี้นะคะแต่อีกอันนึงก็คือคำว่าเกลือเนี่ยเพราะว่าในเกลือมันก็จะมีแร่ธาตุต่างๆเยอะ เราก็ใส่ เข้าไปด้วยอย่างเงี้ยแต่พอแนะนำว่าดื่มน้ำสมุนไพรเนี่ยน้ำสมุนไพรเราก็มีธาตุพวกเหล่านั้นเหมือนกันนะคะ ธาตุเกลือแร่ต่างๆนั่นแหละ ไม่ว่าจะเป็นโซเดียมโพแทสเซียมแมกนีเซียมอย่างเงี้ยก็จะมี ใน ในสมุนไพรของเราเหมือนกันค่ะ แล้วเราก็ประมาณเอาประมาณเอาว่าเราจะ ทานประมาณเท่าไหร่อย่างไรหรือว่าเติมน้ำอุ่นหรือเปล่าตามความสมดุลร่างกายของเราค่ะ ก็เป็นข้อมูลเพิ่มเติมเผื่อท่านใดจะได้ เผื่อมีปัญหานี้แล้วไปต่อยอดกับการที่จะดูแลตนเองนะคะแต่เริ่มต้นเนี่ยเรื่องของการสวนล้างลำไส้ใหญ่เนี่ยคือเอาเอาพลังงานแล้วก็สิ่งที่เป็นพิษออกได้เร็วที่สุด แล้วก็จะปรับสมดุลสิ่งที่ดีเข้าไปในร่างกายได้เร็วเช่นกันนะคะ ก็จะก็จะเป็นยาเม็ดหนึ่งที่ช่วยเรื่องอาการท้องผูกและก็ท้องเสียได้ได้ดี ค่ะ
ตอนแรก
ก็เสริมด้วยวิธีอื่น
คุณรู้ว่าถ้าถ้ามันยังไม่หายดีก็จะเอาน้ำเอาเกลือน่ะผสมน้ำถ้าน้ำทานน้ำอันนี้จะใช้ได้ไหมคะ
นี่คือเสียงเบาเนาะเสียงเบาไหมคะ
ถ้าถ้าน้ำผงทานนี่จะใช้ได้ไหมคะ
น้ำผงถ่านเนี่ยเขาจะ ซับพิษแล้วก็ดูดพิษ ได้ดีเช่นกันค่ะเป็นน้ำผงถ่านก็ได้ น้ำผงถ่านเนี่ยเราอาจจะ
อ๋อนะ ไปเตรียมไว้ถ้าถ้าไม่หายจริงจะทำเอาเอาผงทานแช่แล้วก็จะกินน้ำผงทานแล้วก็ จะเอาเกลือใส่นิดหนึ่งนะ
ค่ะค่ะแบบแบบนั้นก็ได้เพราะว่าน้ำผงถ่านเนี่ยผงถ่านเนี่ยเขาไปดูดซับพิษ ดูดซับพลังงานที่เป็นพิษแล้วก็ สารที่เป็นพิษในร่างกายของเราได้แล้วทีนี้ ผงถ่านที่เราทานเข้าไปมันอาจจะมีความเป็นถ่านเป็นผงอยู่เนี่ยเราไม่ต้องกังวลว่าเขาจะถูกดูดซึมเข้าไปในร่างกายนะคะเขาเขาจะใช้เพียงพลังงานของเขาแหละที่ในร่างกายของเราแต่ว่าเขาก็จะถูกขับออกมา อ่า เพียงแค่ให้จำได้ว่าเราเรา ดื่มผงถ่านเข้าไปนะเพราะว่ามันอาจจะมีการถ่ายที่เหมือนถ่ายดำนะคะเดี๋ยวจะไปตกใจกับว่าเออถ่ายดำหรือเปล่านะคะนี่เราทานถ่านเข้าไปมันก็จะมีสีดำได้ แต่ก็เป็นยาที่ดีอีกชนิดหนึ่งค่ะอ่าอย่างอ่าที่เราแจกไปร่วมกับตอนนั้นที่เราแจกไปในกลุ่มของ
นั่นแหละค่ะ
คู่มือสมุนไพรแล้วก็มีเอ่อคู่มือพึ่งตนแล้วก็มีน้ำสกัดมีน้ำ สามพลังสี่พลังของเราที่เติมเข้าไปด้วยเนี่ยน้ำสี่พลังนั้นก็เป็น เป็นยาหนึ่งนะคะ ที่จะใช้ได้ได้ดีทีเดียวแหละเพราะในนั้นในนั้นจะมีนอกจากผงถ่านจะมีน้ำสกัดสมุนไพรรีดเย็นใช่ไหมคะ แล้วก็ยังมีน้ำมันเขียว หนึ่งถึงสาม หยดที่อยู่ในนั้นเขาจะไปช่วยกัน ซับซับพิษออกจากร่างกายแล้วก็แลกเปลี่ยนพลังงานความเย็นเข้าไปแล้วดึงความร้อนออกมาด้วยแล้วก็ ส่วนของสิ่งที่เป็นพิษน่ะ ก็จะถูกพาออกมาได้ด้วยจาก น้ำสมุนไพรที่เราเรียกว่าน้ำสี่พลังเนี่ยนะคะ อันนี้ก็ก็ดีเหมือนกันเป็นยาที่ดีอีกตัวนึง เพราะเรามีตั้งหลายอย่างให้เลือกนะคะ
คืนนี้ได้กินน้ำหุงทานแล้วก็ได้กินน้ำมันเขียวไปด้วยค่ะ น้ำมันเขียวหยดไป
ไม่ได้ยินเสียงค่ะ
เมื่อคืนได้กินน้ำผงทานกับ น้ำมันเขียวไปด้วยค่ะได้ยินไหมคะ
ได้ยินค่ะโอ้ดีค่ะ
ต้องมาใกล้ๆอยู่ไกลๆไม่ค่ะ
ค่ะ
แต่ตอนนี้ก็ปกติแล้วค่ะไม่เพลียไม่อะไรละ รู้สึกว่า
ค่ะ
มาส่งการบ้านเรื่องทุกข์หายฉับพลัน
<laughs> ค่ะโอ้มีวิชาอยู่กับตัวนะคะวิชาพึ่งตนค่ะอนุโมทนาค่ะ
ค่ะสาธุค่ะ
ค่ะ การเจ็บป่วยตรงนี้เนี่ยเรามองเป็นเจ็บป่วยเล็กน้อยเนี่ยนะคะเราเราก็สามารถพึ่งตนเองได้ โดยเรามียาตั้งหลายอย่างให้เลือกนะคะแล้วก็มีวิธีการตั้งหลายวิธีที่จะให้เราเลือกดูแลร่างกายแต่ถ้าเราไม่มีความรู้การพึ่งตนนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องเล็กนะคะ เป็นเรื่องใหญ่ที่พาส่งโรงพยาบาลได้เลยนะคะบางท่านต้องนอนโรงพยาบาลเลยค่ะแล้วก็ต้องโอ้โหใช้ทรัพยากรเพิ่มเติมอีกตั้งเยอะนะคะในการดูแลแต่พอเรามาเรียนรู้วิชาพึ่งตนใช้สิ่งที่หาได้ง่ายใกล้ตัวมาดูแลตัวเองของเราแล้วเนี่ยหนึ่งไม่ใช้เวลาเยอะสองทรัพยากรต่างๆก็ไม่ต้องเยอะไม่ต้องไปเปลืองพลัง ของผู้อื่นเยอะด้วยนะคะ นี่เป็นวิชาของการพึ่งตนที่พวกเราได้เรียนรู้แล้วก็นำไปใช้แล้วก็เอามาแบ่งปันกันว่าเออเกิดเรื่องนี้แหละแล้วก็ใช้วิธีการแบบนี้นะคะพี่น้องที่เป็นอาการเหมือนกันก็ประยุกต์ใช้ได้บางทีอาจจะวิธีการไม่ได้เหมือนกันซะทีเดียวเพราะว่าเรามีตั้งหลายวิธีให้เลือกนะคะในการที่จะพึ่งตนค่ะ ตอนนี้ ประมาณเที่ยงพอดีเลยนะคะเรามาออกกำลังกายมาร์ชิ่งกันนะคะค่ะ ออนจะเปิดใช่ไหมคะ อ่าเชิญค่ะ